ข่าวดีมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังทั่วประเทศนะคะ โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท มีแนวโน้มว่าจะทำการอนุมัติเคาะจ่ายในเร็วๆวันนี้นะคะ ล่าสุดเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจก็ได้อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดอยู่ที่ สิบ ไร่ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เกี่ยวกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังทั่วประเทศ เนื่องจากว่าทางด้านรัฐบาลเองนะคะ ก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ไปเมื่อเมษายนที่ผ่านมา ดังนั้นนะคะ หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะได้เงินนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านรัฐบาลเองนะคะ ก็ต้องการทุนทรัพย์เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในการปลูกข้าวนาปีที่จะถึงนี้ ดังนั้นนะคะ คำถามที่หลายท่านสงสัยว่าการโอนเงินทางด้านนบข.จะดำเนินการอนุมัติโอนจ่ายเมื่อไหร่วันไหนอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปติดตามข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวัน ไทยพังคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนนะคะ เนื่องจากว่ารัฐบาลมีแนวโน้มนะคะในการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังทั่วประเทศนะคะ จากการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ได้ประชุมและพิจารณามาตรการดูแลราคาข้าวเปลือกเจ้านาปัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายมาตรการนะคะ สุดท้ายเลือกในส่วนของมาตรการจ่ายเงินชดเชยเกษตรกรโดยตรง ไร่ละ หนึ่งพัน บาท คนละไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินสูงสุดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เหตุผลที่เลือกมาตรการนี้เนื่องจากว่าต้องการช่วยเหลือนะคะ ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือเกษตรกรได้ทันที และไม่กระทบในการใช้งบประมาณ เนื่องจากมีวงเงินจากมาตรการข้าวนาปี สี่จุดเจ็ด หมื่นล้านบาท ที่เหลือประมาณ สามถึงสี่พัน ล้านบาท ก็จะสามารถนำกลับมาใช้ได้ ซึ่งสรุปข้อมูลจากนายวิทยามณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงมาตรการนี้เพื่อต้องการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังเป็นครั้งแรก เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนก่อนให้แล้วเสร็จ และได้ดำเนินการนะคะ ขึ้นทะเบียนไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ดังนั้นนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็รอทางด้านนบข.นะคะ เคาะอนุมัติโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน สำหรับเงินช่วยเหลือรายละ หนึ่งพัน บาทครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรนะคะ มีทุนไปปรับปรุงการผลิตในปีต่อไป ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวที่ตกต่ำและก็ต้องการนะคะสนับสนุนให้เกษตรกรนะคะปรับโครงสร้างการผลิตอาจมีการเปลี่ยนไปปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นเพื่อให้เหมาะสมนะคะส่วนวิธีตรวจสอบนะคะสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือตรวจสอบว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของท่านสำเร็จหรือไม่ท่านก็สามารถตรวจสอบได้นะคะทางด้านทะเบียนเกษตรกรออนไลน์หรือ อีฟาร์ม นะคะแล้วก็ตรวจสอบการรับการสนับสนุนตามโครงการโดยการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้งสิบสามหลักนะคะของท่านให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นด้านหลังบัตรก็เช่นกันนะคะและก็กดตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและหลังจากนั้นนะคะก็รอติดตามประกาศจากทางด้านรัฐบาลเนื่องจากว่าทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้นะคะว่าจะดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนได้วันไหนอย่างไรต้องรอการประชุมนะคะจากทางด้านนบข.และนำเสนอไปยังครม.เพื่ออนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนหากไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เดี๋ยวทางเรานะคะจะนำข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันในทุกๆวันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ